อุ้ยโอ้โห หมัดปืนกลยางยืดติดบูท เรียบร้อยแตกเข้าไปนี่หมัดปืนกล เวทล็อกปุ้งเอาไว้เรียบร้อยก็บิ๊กมัมแตกไปอีกหนึ่ง Gatling Gun ไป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 เรียบร้อยแตกหนึ่งแตกสองโอ้โห สวัสดีครับผมมาอยู่กับ One Piece Bounty Rush นะครับวันนี้จะมารีวิวลูฟี่บุกถล่มโอนิงาชิมะนะครับ นี่โคตรเท่ครับใส่ผ้าคลุมดำนะครับโอ้โหผมใส่เป็น Attack เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ เหรียญเดิมเป๊ะ แต่เลเวลแค่แปดสิบสามนะครับไปดู tag นะครับสอง tag นะครับสีเขียว โอ้โหสอง tag เองเหรอวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเอานิกะมาใส่ดีกว่านี่เป็นไงได้สาม tag นะครับโอเค ซับร้อยหกสิบเอ็ดนะครับไปดูในเกมแรกดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไงกับลูฟี่บุกถล่มโอนิงาชิมะนะครับหรือว่าเรียกกันว่าฟี่บุกนั่นเอง มาครับผมในเกมที่หนึ่งกับด่านเดโรซาอืมเอ้ยไม่ใช่ด่านเดโรซาดิโคลอเซียมนะ <laughs> กูหลอนอะไรเนี่ย <laughs> ไปครับอืมตัวนี้เป็นสายโล่นะครับทำหน้าที่สายโล่แฉ่งพุ่งมาครับอืม ชืบดอทหนึ่งทีครับผมไม่ฟันอุ้ยโอ้โหว่าจะเรดล็อกเข้าไปนะครับเด่นกระเด็นกลับมาเองครับ โอ้ยลูฟี่ตัวนั้นทำไงหนวดปลาหมึก <laughs> อุ้ยโอ้โหกด skill ไม่ได้ ว้าวไปแล้วนี่ตีธรรมดาตีธรรมดานี่เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตายครับแตกไปหนึ่งนี่นี่โอ้โหโดน Laser Beam ฉีดนะครับ โอเคแต่เรายังได้ stack อยู่นะครับเมื่อกี้ ความอึดเพิ่มมาเล็กน้อยนี่เรดล็อกอือหือโคตรแรง โอ้โหแม่งโดนไปปุ๊บเก็บเลือดปั๊บ <laughs> โอเคยึดครับ ว่าไงไอ้หนวดปลาหมึกอืมจะไปไหนนี่นี่ชุบเข้าไปหนึ่งที อะไรหนวดปลาหมึกทำอะไรนี่เลย Gatling Gun ปูงเรียบร้อยครับแตก <laughs> โอ้โห เจอหมัดปืนกลเข้าไปครับ โคตรแรง ใส่ attack มา พอเราแวะเราจะมาฆ่าคนนะครับเราจะไม่ ไม่ยืดอึดนะครับตอนนี้ ระวังนะครับหลบก่อนครับโอเคเลือด timing ดีครับเป๊ะครับเต็มใจเก็บเลือดเลือดล็อกปุ้งนี่นี่เป็นไงโอ้โห ดอทหลบครับ อุ้ยโอ้โห หมัดปืนกลยางยืดติดบูท เรียบร้อยแตกเข้าไปนี่หมัดปืนกล เวทล็อกปุ้งเอาไว้เรียบร้อยก็บิ๊กมัมแตกไปอีกหนึ่งครับโอ้โห โคตรโหดตัวนี้ อะไรอะไรอุ้ยโดนเถียงกลับนะครับ สโมเกอร์ว่าไง ดอทก่อน อุ้ยกดไม่ทัน เอ้าโดนกระแทกควันครับ โดนควันกระแทกหน้า ชึบ หมัดปืนกลตื้อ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  ปังเอาแตกเป็นหนึ่งครับสโมเกอร์ <laughs> โอ้โหก็โดดลูฟี่ผม ชึบดอทออกมาก่อนครับ เก็บล็อกโอ้ยหูเก็บเอื้อด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ติดบูทเอื้อดล็อกอือหือชึบดอทหนึ่งทีครับโอเคบักได้แล้ว แครตเตอริงกัน โอ้โห หมดครับ <laughs> คุณว่าจะเก็บได้ โอ้ยรีบเอาแจ็คมาก่อนนะครับสามสิบวิโอ้โหเดี๋ยวจะไม่ทันไงมัวแต่มันไปเดี๋ยวจะแพ้เอา มาครับ ช้างบินมาแล้วฟัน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 นี่โอ้โหเรียบร้อยครับเจอฟันเข้าไป กูก็ติดช็อต <laughs> บิ๊กมัมจะยึดแปลงร่างครับอืม เฮ้ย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 มันดอทได้ ชนนี่ชนนี่ ชนนี่ นี่ทืบทีนึงนี่นี่เป็นไงเป็นรอสเปโร่เก็บไปนะครับ กันให้อยู่นะครับโอ้โหจบไปแล้วครับกับเกมที่หนึ่งกับลูฟี่บุกถล่มนะครับโอ้โหโคตรโหด เอ็ม วี พี ครับโอ้โห ค่าแหลกขนาดนี้โอ้โห เอาไม่ลงนะครับ โอ้โหคิวไปหกตัวครับยึดไปหนึ่งเนี่ยสายก็หรือเปล่าครับโคตรแรงครับใส่ เอ ดี เค มา ไปดูเกมสองครับ มาครับในเกมที่สองโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งมันนะครับตอนนี้ชึบยึดธงแรกครับนี่สายก็ดึงธงแรก เติมเกรดไม่เติมครับมา <laughs> อยากมันครับจึ๊บโดดลึก <laughs> ยิงเล่นยิงมันไปครับไม่เติมแม่งครับเกรดโอ้โหจังหวะนี้ มันจะไวกว่าป่าวะเนี่ยเดินอย่างนี้ ไม่มีใครมาเลยเว้ยเงียบชิบเลย โอเคครับถ้าเงียบอย่างนี้ก็ดึงไปครับหนึ่งทีนี่ ไปเลยซันจินำไปอืมเจ้ากุ๊ก โอ้โหเจอกับแชงนะครับ ชึบดอทหนึ่งที แคตเตอริงกันครับเรียบร้อยยัดหน้าไปหนึ่งที ถอยก่อนไหมเนี่ย ดอทหนึ่งทีครับจังหวะนี้เลดล็อก สองพันเจ็ด กูกลับดีกว่า <laughs> ยังไงกูก็สู้มันไม่ได้ โอ้โห ซัดเต็มที่ด้วยเรดล็อกนะครับแต่ก็ยังเก็บมันไม่ได้อะโอ้โหนี่ก็ยึดไปไม่สนกูเลยอืมอืมปล่อยเข้าไปไม่มีประโยชน์โอ้โห หาจังหวะครับชึบปักครับตุ๋ยตูดนี่เป็นไงเจอขิงดากเข้าไป <laughs> ชึบดอทหนึ่งทีโอเคแล้วติดเยือกแข็งมาแล้วครับแคลตเตอริงกันโอ้ย กระเด็นมานี่โอ้โหเวนเอ้ย แต่ก็อึดอยู่นะเนี่ยโอ้โห ลูฟี่ว่าไงฮะฮะ ชึบไปเก็บเลือดดีกว่าใครจะสนมึงอ่ะ <laughs> สบายใจกว่านี่หวานเจี๊ยบ <laughs> ไปรอเคาน์เตอร์โอ้ยไปตีมันเคาน์เตอร์ทำไมยามาโตะโอ้โหมันได้ stack ไปอีกแล้วน่ะซัดผมปิว ไปดีกว่าก็ไม่ยุ่งกับนิกะนะครับอืม ตีสบูทอย่างงี้ก็เท่าหน่อยแล้วไปยึดธงเลยครับชึบอืมเอ้ยตัวอะไรตัวอะไรไดโนเสาร์เหรอฮุกามุก้าเหรอ เวทล็อกปังเอาไปหมื่นสามนี่โอ้โหแรงจัดนะครับติดบูส ชึบอืมแรดเตอริงเงินไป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 เรียบร้อยครับโอ้โหมึงแย่งกูกับเพื่อนซันจิ เฮ้ยคาโดกับก่อนครับ ออกมาจากระยะก่อนไอ้นี่ โบโกเบสมึงก็วืดแล้วตีตีต่อยเข้าไปนี่นี่นี่อย่าวืดอย่าวืด <laughs> มาดิดอท เรดล็อกบังเข้าไปนี่นี่เป็นไงตูดพัง <laughs> เป็นไงเจอตุ๋ยตูด <laughs> มาดิจึ๊บอืมไม่ตีหรอกนี่ไงนี่ไง แรตเตอริงกันบัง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  นี่ยืนอยู่ไหมล่ะเพื่อน <laughs> โคตรแรงโอ้ ไปซันจิไปนำไป โอ้โหเราเสียธงมาหมดเลยอะไม่ไหวอะทีมโอ้โห ผมพยายามหลีกเลี่ยงการสู้กับนิกะนะ พยายามมาดึงธงนี้ดึงธงนั้น ไม่แช่งไม่ละ อย่าให้เขาดึงนะครับ เอาสิเอาสิเวทล็อกอุ้ยโอ้โหโดนไคโดทุบ โอ้โหหมดเลยครับห้าธงแควตริงกันชิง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 โอ้โห จบครับโอ้โหตอนนี้ไม่ค่อย work นะครับโยนไปห้าธงเลยครับจบเกม game over ดูผลงานดีกว่าครับ โอ้โห kill ไปสองนะครับผมก็ทำหน้าที่สายก็อย่างเต็มที่นะครับ ยำจุกไปจุกมานะครับ โอเคไปดูเกมสุดท้ายดีกว่าครับ มาครับผมในเกมสุดท้ายโอ้โหกับลูฟี่บุกถล่มโอนิงาชิมะ ไปโดดไปดิ้งดึงดึง ดึงยางยืดครับ ยึดก่อนนี่เป็นไง ไปนิกะนำไปเลย เดี๋ยวก็จะคุมหลังให้ <laughs> สายร้อยยังเราจะไม่บวกก่อนนี่ ตื้อตื้อตื้อเติมเกรดดีกว่ามั้ง โอ้ยลาวาลาวาโอ้โห เกือบหยดใส่หัวเมื่อกี้เดินขึ้นไป <laughs> อือตื้อหัวใครว่าแม่งเริ่มเกมมาแม่งก็เสียเปรียบแล้วอือหือ ชึบครับดอท แล้วก็ยึดนี่เป็นไงครับดอทยึด <laughs> นี่นะเรดล็อกเข้าไปโอ้โหกูโดน โอเคมี stack แล้วครับ รอรออาคานะ ชึบโอเคโดดลงมาสวย ยึดครับโอ้โหหน้าเนียนจริงๆเรา <laughs> สายร้อยธงครับอย่างว่าละ บิ๊กมัมมันขึ้นมาแล้ว ดอทหนึ่งที โดดลงไปใครจะสู้กับมึงอ่ะ <laughs> มันต้องมีเหลี่ยมเชิงชั้นกันบ้าง <laughs> ว่าไงโคเรซอน โอ้เขาติด boost อะไม่เอาอะไปโดนทีเราแตกได้เลย รอเขาหมด boost กันนะเราค่อยบวก อือหือต้องเต็มเป็นไปตาม step นะครับช็อตสวยไอ้ฟี่ อย่าไปเพื่อนเดี๋ยวเตะติดกับระเบิดมัน ชืบ dodge ครับโอ้โหมัน dodge กับระเบิดไม่ได้นี่วะ <laughs> โอ้โห กูโดนอีกแล้ว โอเคติด boost ครับเรดร็อกปังนี่นี่เป็นไงหมื่นหนึ่งโอ้โห ระวังยามาโตะนะ dodge ก่อนครับแครตเตอร์ลิงกันมัดปืนกล แตกหนึ่งครับ โอ้โหติดเยือกแข็งไหมโอ้โห dodge ได้นี่นี่ step สวยเพื่อนเนลาลัสแล้วปักเข้าไปนี่เตะเข้าไปกลางท้อง <laughs> สายลาดเราต่อยเข้าไปนี่นี่สวยนิกะสวยสวยบุกเข้าไป อย่าไปกลัวมันโอ้ยโอ้โหโดนทิ่มมาลดเก้านะครับเมื่อกี้ <laughs> เวทล็อกปังนี่นี่เป็นไงโอ้โหโคตรโหด แรตเตอร์ลิงกันไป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 เรียบร้อยแตกหนึ่งแตกสองโอ้โห โคตรแรง โอ้โหมันสุดยอดจริงๆลูฟี่ตัวนี้ แนะนำเลยครับเอื้อนมันๆนี่ต้องตัวนี้ ใส่ damage เข้าไปก็มีความแรงนะแล้วมีความอึดในตัวมันที่เป็นสายโล่โอ้โหอะไรโอเด้งฮะ เวทล็อกปังนี่ลงไป <laughs> อย่าเถียง <laughs> โอ้โหแหลมจริงๆ ขึ้นมาทำไมวะซอนแครตเตอริงกัน แตกเรียบร้อย <laughs> โอ้โหคิวไปเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหจบครับห้าธงของคืนแบบเมื่อกี้นี่เรดล็อกไปอีกทีนึง <laughs> ชึบดอทครับระวังระวังเคาน์เตอร์ช็อค โอ้โหจบสี่ต่อหนึ่งโอ้โหสวยๆงามๆครับ ลูฟี่บวกถล่มโออิงาชิมะนะครับ โอ้โหทำไมกูไม่ได้ เอ็ม วี พี <laughs> เดี๋ยวว่าเก็บซากเขานะมาครับดูในผลงานดีกว่า โอ้โห kill ไปหกยึดไปสี่ครับมันสายโล่จริงๆหรือเปล่าครับนี่ <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ ค่อนข้างที่จะมี damage อยู่นะครับถ้าใส่ attack ไปถือเป็นสายโล่ก็ตามนะครับ แต่ตัวมันควรได้เล่นดีกว่านี้นะครับถ้าเป็นสายโล่ใส่พวก defense มาจะดีกว่านะครับผมก็มา test ให้ดูขำๆนะครับ โอเคก็จบไปกับการรีวิวของผมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ